ก็อย่างที่ดูดูไปนะอย่างที่เขาบอกเอ้ยพี่รอยเศษสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆเนี่ยเออไม่ต้องทำได้ไหมนี่มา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  นี่นี่นี่อ่าเจอละ นี่นะโอเคอย่างรอยเศษสะเก็ดหินพวกนี้เออพี่ไม่ทำได้ไหม อ่าผมบอกเลยว่าไม่ทำได้ครับแต่อนาคตข้างหน้าผมบอกเลยว่าจากแผลเล็กเท่านี้เท่าเศษสะเก็ดหินอ่ะ มันจะกลายเป็นเท่าเหรียญบาทเหรียญห้าบาทเหรียญสิบแล้วมันก็จะลามไปเรื่อยๆนะผมเพราะว่าทำไมมันถึงลามมันมีจุดแตกนะมีจุดแตกมันมีจุดอ่าเขาเรียกไงมีจุดผุถูกไหมมีจุดผุขับรถตากฝนโดนแดดบ่อยๆนะครับผมผมบอกเลยว่าจุดพวกนี้มันจะลามลามไปเรื่อยๆนะแล้วก็ถ้ายังไม่ทำอีกผมบอกเลยว่าต่อไปอ่ะชิ้นนี้ทั้งชิ้นอ่ะคุณต้องทำแน่นอน จากคุณจะเสียตังค์แค่ไม่กี่ร้อยจนกลายคุณไปเสียเป็นพันแน่นอนนะครับผมไป เอาจริงผมผมพูดเลยนะ Altis เป็นรถที่แบบว่าถึกนะถึกทนนะเพราะว่าอันนี้จากที่อ่าฟังฟังเข้ามานะผมมีอ่ารถรถอ่าสาธารณะนะครับผมรถสาธารณะนะบางคันนะขับนู่นเลยนะสี่แสนห้าแสนนะแล้วผมลองไปถามสภาพเขาดูคือคือมันเป็นงานที่เราต้องทำอยู่แล้วถูกป่ะคือผมก็ลองไปถามสภาพเขาดูเอ้ยนะขับมาขนาดนี้รถเป็นยังไงบ้างนะบอกเอ้ย นะว่านะยังขับโอเคอยู่นะคือรถมันก็ไม่ได้งอแงนะเออเราก็แค่ต้องดูแลแบบเออพวกเรื่องความร้อนหน่อยนะครับผมก็หมั่นดูน้ำหน่อยนะผมถ้าขับขับไปถึงขนาดนั้นนะนะบอกว่าต้องหมั่นดูน้ำหน่อยเพราะว่ารถพวกนี้มันไวถูกไหมมันไว โอเคก็หมั่นดูน้ำนะผมนอกจากดูน้ำก็ดูอ่าพวกน้ำมันเครื่องด้วยนะน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะผมคือเอาง่ายๆ Altis อ่ะขับได้เรื่อยๆเลยนะแต่ต้องดูแลด้วยนะผมก็อย่างอย่างอย่างที่รู้กันนะถ้าขับรถก็ต้องดูแลต่อให้รถคุณจะปีใหม่คุณจะขับมาแค่พันโลแต่คุณไม่ดูแลเรื่องของเหลวอะยังไงก็พังถูกไหม สวัสดีครับวันนี้ผมก๊อฟประดับยนต์นะครับผมวันนี้ก็นี่ครับมาคู่หูใหม่นะครับผมฟิกแมนนะครับผมก็อันนี้เป็นบริษัทประกันเกียร์และเครื่องยนต์นะครับผมอายุการใช้งานของเขาก็สองปี สองหมื่น โลนะครับผมแล้วก็ รับประกันอะไหล่ต่างๆนะผมอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าใช่ไหมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ารายการนะผมบอกเลยว่าเยอะมากๆนะผมก็ถ้าใครสนใจรีบติดต่อมานะครับผมมีจำนวนจำกัดด้วยนะครับผมถ้าสนใจก็รีบติดต่อมานะสองปี สองหมื่น โลนานมากๆนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเรานะครับผม วันนี้ก็จะพามาดูสภาพนะครับก่อนบำรุงของ Toyota Altis คันนี้นะครับผมอันนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะครับผมเครื่อง หนึ่งจุดหก จี นะครับผมสีบรอนซ์นะ Altis ตอนนี้นะผมผมมีเข้ามาเยอะมากๆเลยนะผมเรามีทั้งหมดตอนนี้ก็สิบคันนะครับผมสามสีนะครับผมมีมีสีแรกนะครับผมที่เยอะก็ของเราจะเป็นสีบรอนซ์นะครับผมแล้วก็เป็นสีเทาดำนะครับผมแล้วก็อีกคันหนึ่งจะเป็นสีดำนะโอเคก็นี่ครับสามสีสิบคันนะครับผมมีให้เลือกนะอ่าราคาป้ายแดงนะครับผมราคาป้ายแดงก็อยู่ที่ กว่าบาทนะครับผมส่วนราคาตลาดก็อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น นะครับผมถึง สี่แสนห้าหมื่น นะก็แล้วแต่สภาพรถแล้วแต่เลขไมล์นะครับผมส่วนราคาของเรานะผมขายถูกมากๆเลยคันนี้ขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมราคาถูกมากๆนะถ้าใครสนใจก็รีบติดต่อมานะครับผมแล้วก็มีส่วนข้อดีข้อเสียเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูด้านล่างนะผมว่ามีอะไรบ้างนะไป เดี๋ยวเรามาเริ่มงานของเรานะครับผมว่าคันนี้ต้องทำอะไรบ้างนะเก็บอะไรบ้างนะครับผม โอเคมาชิ้นแรกนะครับผมที่ดูก็จะเป็นกันชนด้านหน้านะครับผม โอ้ยผมลืมบอกไปนะคันนี้ผมเพิ่งติดตัดหมอกใหม่มาให้นะครับผมนี่ ไฟใส่กิ้งเลยสักครู่นี่เองเพิ่งติดตัดหมอกใหม่มาให้นะโอเค ก็จะมีทำกันชนด้านหน้านะครับผมมีไฟนะไฟเหลืองนะครับผมเป็นคราบนะก็เดี๋ยวผมขัดให้ใหม่นะครับผมแล้วก็เป็นฝากระโปรงฝากระโปรงนะผมเศษสะเก็ดหินนะไปเดี๋ยวไปเริ่มด้านขวากัน
แปดของแพทห้าแปดหนึ่งแปด
อ่าหลบไปหน่อยดูโอซิกแมนวันนี้ อ่ะก็จะมีนะครับผมบางโคนนี่บางโคนนะครับผมบางโคนด้านหน้าหน้าขวานะก็นะครับผมอันนี้จะเป็นยางมิชลินนะครับผมยางมิชลินสปอร์ตนะโอเคขอบยางนะครับผมก็เป็นสองศูนย์ห้านะครับผมทับห้าห้า อาร์ สิบหกนะโอเคส่วนปียางปียางผมขอหาแป๊บนึงนี่ตัวยางเป็นปียางยี่สิบนะครับผมปียางเป็นยี่สิบนะดอกยางอะไรยังอยู่นะครับผมยังครบอยู่นะแล้วก็หน้าหน้ายางยังลึกเอ้ยนะไอ้ดอกยางยังลึกอยู่นะโอเคยางผ่านนะครับผมเดี๋ยวต่อไปนะต้องทำแม็กนะครับผมเห็นไหม อันนี้รอยเบียดฟุตบาทนะครับผมทริคง่ายๆครับผมสำหรับการดูยางนะเอาแบบเบื้องต้นใครๆก็ดูได้นะผม คันแรกนะผมยี่ห้ออ่าถามว่าทำไมถึงเปิดมาที่ยี่ห้อผมบอกเลยว่ายางยี่ห้อดีๆอ่าการผลิตยางการดูแลของเขาต้องดีด้วยนะครับผมก็อย่างที่อันนี้ที่ผมชอบส่วนตัวนะจะเป็นตัวมิชลินเนี่ย มิชลินนะครับผมด้านในของเขาเนี่ยพวกเส้นใยต่างๆเนี่ยจะแน่นนะครับผมก็คือเอาง่ายๆยางไม่มีระเบิดนะครับผมต่อให้มันจะรั่วอ่ะมันรั่วได้นะผมแต่มันไม่มีระเบิดตุ้มแน่นอนนะครับผมโอเคส่วนต่อไปยี่ห้อดังๆใช่ไหมครับผมที่ที่ผมชอบนะเอาที่ผมชอบนะก็มีมิชลินนะครับผมมีโยโกนะแล้วก็ลงมาก็พวก Bridgestone นะครับผมพวกดันลอปนะมีอะไรอีก อ่ามีอะไรอีกวะก็ประมาณนี้แหละสามสี่ยี่ห้อที่แบบเออแบบบ้านเราใช้เยอะๆอย่างเงี้ย
ถ้าไปเจอยี่ห้อแปลกๆอะ
<laughs> อ่า ถ้าถ้าไปเจอยี่ห้อแปลกๆอะโอเคดี โอเคถ้าไปเจอยี่ห้อแปลกๆก็ไม่ต้องตกใจนะผมก็อ่าดูสภาพยางดูสภาพโดยรวมของเขานะครับผมทั้งดอกยางนะทั้งหน้ายางของเขานะครับผมมีรอยตำหนิมีอะไรตรงไหนไหมจริงๆมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมแต่อายุการใช้งานอาจจะสั้นกว่าพวกนี้นะโอเคก็มีอะไรไปแล้วนะมียี่ห้อนะแล้วก็มีดอกยางนะครับผมดูดอกยางนะครับผมแล้วก็มีดูหน้ายางนะครับผมว่าอ่าช่วงเนี้ย <coughs> มันโล้นหรือเปล่านะโอเค เออแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมปียางนะ อ่าปียางเน้นปีใหม่ๆไว้นะครับผมก็อายุการใช้งานก็จะได้เพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งปีครึ่งหรือสองปีเลยนะโอเค มาต่อที่ประตูประตูด้านขวา ประตูด้านขวา ผ่านนะครับผมเดี๋ยวลองขัดสีดูนะก็จะมีขอบประตูนะที่ทำแน่นอนนะครับผมนี่ขอบประตูนะครับ โอเคด้านหลัง ด้านหลังนิดนึงนะนิดหน่อยตรงนี้นะครับผม โอเค ก็บังโคลน โคลนผ่านนะครับผมแล้วก็ไฟท้าย ไฟท้ายยังใหม่อยู่เลยดูไฟท้ายใหม่มากๆเลยนะครับ แล้วก็กันชน กันชนมีนิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวลองขัดสีดูนะ โอ้ไม่ได้แล้วนี่นี่มาดูนี้นะ กันชนนะครับผมตรงนี้นะมันร้าวนะผมสีมันร้าวนะ ไม่ได้ชนไม่ได้อะไรนะสีมันร้าวไม่ต้องห่วงนะผมสำหรับ Altis เดี๋ยวผมพูดเลยว่าอ่าผมทำเนี่ยยี่ห้อเนี้ยตัวเนี้ย เป็นร้อยแล้วไม่มีทางพลาดแน่นอนนะผมว่าเออตรงไหนตรงไหนไม่ดีตรงไหนอ่ามีปัญหาเงี้ย คือรถเราทำบ่อยๆถูกป่ะรถเราทำบ่อยๆทำไปเยอะอย่างเงี้ยมันมันจะจับจุดได้ง่ายเออรุ่นนี้มันมีปัญหาตรงไหนนะมันมีอะไรตรงไหนนะถูกไหมโอเคไม่ต้องห่วงนะครับผมเดี๋ยวผมดูแลให้อย่างดีมา ฝั่งนี้นะผมฝั่งนี้ผ่านนะครับผมโอเค ฝั่งนี้ผ่านนะ บางคนหลังซ้ายผ่านนะครับผม ประตูประตูหลังซ้ายเดี๋ยวผมขอตรงนี้โอเค ประตูหลังซ้ายผ่านนะครับผมไม่ต้องทำนะ มาที่ประตูหน้า ประตูหน้าประตูหน้าประตูหน้ามี นี่นะครับผม ตรงนี้นะประตูหน้ามีตรงนี้นะครับ โอเคก็อย่างที่ดูดูไปนะอย่างที่เขาบอกเอ้ยพี่รอยเศษสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆเนี่ยเออไม่ต้องทำได้ไหมนี่มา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  นี่นี่นี่อ่าเจอละ นี่นะโอเคอย่างรอยเศษสะเก็ดหินพวกนี้เออพี่ไม่ทำได้ไหม อ่าผมบอกเลยว่าไม่ทำได้ครับแต่อนาคตข้างหน้าผมบอกเลยว่าจากแผลเล็กเท่านี้เท่าเศษสะเก็ดหินอ่ะ มันจะกลายเป็นเท่าเหรียญบาทเหรียญห้าบาทเหรียญสิบแล้วมันก็จะลามไปเรื่อยๆนะผมเพราะว่าทำไมมันถึงลามมันมีจุดแตกนะมันมีจุดแตกมันมีจุดอ่าเขาเรียกไงมีจุดผุถูกไหมมีจุดผุขับรถตากฝนโดนแดดบ่อยๆนะครับผมผมบอกเลยว่าจุดพวกนี้มันจะลามลามไปเรื่อยๆนะแล้วก็ถ้ายังไม่ทำอีกผมบอกเลยว่าต่อไปอ่ะชิ้นนี้ทั้งชิ้นอ่ะคุณต้องทำแน่นอน จากคุณจะเสียตังค์แค่ไม่กี่ร้อยจนกลายคุณไปเสียเป็นพันแน่นอนนะครับผมไป ไม่มีอะไรละ หมด ไปเดี๋ยวไปดูสภาพภายในนะผมเขาให้อะไรมาบ้างนะ ดูเนี่ยเห็นเลยนะครับผมเบาะเสริมฟองน้ำนะครับผมแล้วก็หนังต้องพ่นนะรอยแตกมานะครับผมหนัง รอยแตกนะต้องทำนะครับผมโอเค พวงมาลัยปกติหัวเกียร์หัวเกียร์มีนิดหน่อยนะครับผม โอเค ไป มันก็ เอาจริงๆ Altis Altis เนี่ยมันลูกเล่นมันอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม แต่ถ้าใครสนใจนะผมบอกผมได้นะพวกจอ Android อะไรพวกนี้ผมติดให้ได้นะผมถ้าสนใจนะ เอาจริงๆผมผมพูดเลยนะ Altis เป็นรถที่แบบว่าถึกนะถึกทนนะเพราะว่าอันนี้จากที่อ่าฟังฟังเขามานะผมมีอ่ารถรถอ่าสาธารณะนะครับผมรถสาธารณะนะบางคันนะขับนู่นเลยนะสี่แสนห้าแสนนะแล้วผมลองไปถามสภาพเขาดูคือคือมันเป็นงานที่เราต้องทำอยู่แล้วถูกป่ะคือผมก็ลองไปถามสภาพเขาดูเอ้ยนะขับมาขนาดนี้แล้วรถเป็นยังไงบ้างนะบอกเอ้ย นะว่านะยังขับโอเคอยู่นะคือรถมันก็ไม่ได้งอแงนะเออเราก็แค่ต้องดูแลแบบเออพวกเรื่องความร้อนหน่อยนะครับผมก็หมั่นดูน้ำหน่อยนะผมถ้าขับขับไปถึงขนาดนั้นนะนะบอกว่าต้องหมั่นดูน้ำหน่อยเพราะว่ารถพวกนี้มันไวถูกไหมมันไว โอเคก็หมั่นดูน้ำนะผมนอกจากดูน้ำก็ดูอ่าพวกน้ำมันเครื่องด้วยนะน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะผมคือเอาง่ายๆ Altis อ่ะขับได้เรื่อยๆเลยนะแต่ต้องดูแลด้วยนะผมก็อย่างอย่างอย่างที่รู้กันนะถ้าขับรถก็ต้องดูแลแต่คือหลักๆที่เขาที่เขาบอกผมมาก็เรื่องความร้อนนะครับผมแล้วก็เรื่องความร้อนเรื่องน้ำมันเครื่องนะผมเรื่องของเหลวต่างๆเอาง่ายๆเรื่องของเหลวต่างๆต้องดูแลนะครับผมถ้าไม่ดูแลรถจะขับไม่ได้นะพังยังไงก็พังต่อให้รถคุณจะปีใหม่คุณจะขับมาแค่พันโลแต่คุณไม่ดูแลเรื่องของเหลวอะยังไงก็พังถูกไหม
น้าคนนั้นไม้เท่าไหร่ไม้ห้าแสน
โอ้ย ใช่ห้าแสนเขา สี่สี่เก้าแหละมันอีกไม่กี่ร้อยโลเขาบอกจะห้าแสนละน้าบอกว่าเดี๋ยวนี่น้าเพิ่งไปทำรถมาก็เดี๋ยวค่อยทำอีกทีก็อีกห้าพันโลก็พยายามเช็คของเหลวบ่อยๆนะผมพวกไอ อ่าความร้อนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ก็พยายามเปลี่ยนนะครับผมไม่ใช่ว่าขับแล้วขับเลยนะขับแล้วขับเลยไงก็พังไปก็อย่างที่บอกไปนะผม option Altis อาจจะไม่ค่อยมีอะไรนะก็จะมีเป็นอ่าจอวิทยุธรรมดาแล้วผมแล้วก็เป็นอ่าพวงมาลัย multifunction นะแต่ถ้าใครอยากได้นะผมผมสามารถอ่าติดจอ Android ให้ได้นะถ้าลูกค้าสนใจนะผมเบาะทำนะครับผมนี่ รอยมันรอยมันแตกแล้วอะยังไงก็ต้องทำ ไป
นั่งสองนั่งสองแน่นอน
นั่งสองครับอันนี้มีคู่ปกติผมมาถ่ายเนี่ยจะรถเดี่ยวนะครับผมไม่ค่อยมีคู่นะ ถ้าถ้าไม่รถเดี่ยวก็รถเจ้านายกับลูกน้อง <laughs> อันนี้อันนี้มีคู่กันโอเคป่ะเดี๋ยวไปดูด้านท้ายนะผมมีอะไรบ้าง มาด้านหลัง ด้านหลังฝั่งนี้ไม่ค่อยได้นั่งนะฝั่งนี้มีนั่งบ้างนะผมแต่ฟองน้ำไม่ยุบนะไม่มีฟองน้ำยุบนะครับ คือฟองน้ำไม่ต้องทำโอเค ก็จะมีเรื่องความสะอาดนะครับผมคันนี้นะเบาะดำอยู่นะครับ โอเคเพดาน เพดานสวยนะไม่มีรอยนะ โอเคมันไม่ค่อยมีอะไรเอาติดอะ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าห้องเครื่องแล้วกัน ไป มา โอเค เออ โอเคครับอย่างนี้บอกไป Altis อะจริงๆอะมันเป็นรถที่ดูแลง่ายนะ service ค่อนข้างดีนะผมศูนย์โตโยต้ามีทั่วประเทศนะอะไหล่ถูกนะครับผมไม่แพงนะ นี่ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ถูกไหมพวกของเหลวนะครับผมน้ำมันอ่า น้ำหม้อน้ำนะครับผมน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ก็พยายามดูนะครับ ต่ออาจริงๆอ่ะต่อให้รถคุณจะขับสามแสนสี่แสนถ้าคุณดูแลพวกนี้ดีอ่ะยังไงรถคุณก็ขับได้อีกนานมาเดี๋ยวไปดูน้ำมันเครื่องกันคันนี้ผมไม่แน่ใจว่าไปทำมาหรือยัง โอเคเนี่ยน้ำมันเครื่องยังไม่ได้ทำมานะสีน้ำตาลอยู่เลย ก็ข้อดีนะผมของเครื่องไอ้ Dual วี วี ที ไอ เนี่ยอ่าเวลาขับไปอย่างนี้ใช่ไหมอ่าระบบการต่อเกียร์มันค่อนข้าง smooth นะต่อเกียร์ค่อนข้าง smooth เลยแล้วก็เกียร์เจ็ด speed ค่อนข้างดีเลยคือรถวิ่งได้ แรงแน่นอนนะครับผมโอเค ก็เบื้องต้นพื้นฐานก็อย่างที่บอกไปทุกคลิปนะครับผมก็ลองเช็คหัวน็อตดูนะครับผมฝากระโปรงนะ เช็คหัวน็อตเช็คฝากระโปรงนะครับผมอันนี้คือสวยมากๆเลย นะครับผมก็ดูไปนะอ่าดูอะไรนะหัวน็อตดูฝากระโปรงแล้วก็ดู body นะครับผม Altis ค่อนข้างจะดูง่ายนะเพราะว่าอ่าด้านหน้าเนี่ยจะไม่มีอะไรปิดนะโอเคก็เดินเดินไล่ดูคานมานะครับผมอ่ามีตรงไหนผิดรูปไหมลองถามเขาดูนะครับผม นี่นะผมก็ดูนะครับผมสภาพนะ เห็นปะก็อันนี้จริงๆก็มีการเช็คไอเช็ดเล็กน้อยนะผมเพราะว่าก่อนเข้ามาก็ต้องมีการถ่ายลงถ่ายรูปนะก็จะให้ดูแบบสวยหน่อยโอเค ไม่มีอะไรมากนะครับผมคันนี้ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ Altis คันนี้นะราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมรถค่อนข้างถูกเลยนะโอเค ไปจบนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม Toyota Altis คันนี้นะครับผม หนึ่งจุดหก จี นะราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกไปนะผมเรามีประกันเกียร์ของ Fixman ให้ด้วยนะครับผมสองปี สองหมื่น กิโลนะครับผมโอเค ตอนนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ